สวัสดีค่ะ วันนี้นิดก็จะเข้าครัวกับโนแมนเหมือนเดิมนะวันนี้นะคะนิดไปซื้อไก่มา นิดซื้อไก่มา1แพ็คมะเขือเทศ1แพ็คแล้วก็โยเกิร์ตนิดหน่อยเนาะแค่นั้นเองนะคะ วันนี้เราไปซื้อของมาไม่เยอะ เราก็เลยจะใช้ไก่ผัดตัวนี้เลยนะคะ เป็นซอสสำเร็จรูปเนาะของ Onkel Ben's นะคะ นิดเอามาด้วยจากที่เยอรมันนะคะ ตอนที่นิดซื้อนี่ก็เคยรีวิวให้ดูเนาะวันนี้ซื้ออะไรมาบ้าง แล้วนิดก็จะยำมาม่านะคะนึกอยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆนะ ก็เตรียมมาม่าไว้แล้วนะคะ แล้วก็น้ำสลัด จะทำแตงกวาสลัดนะ อันนี้หมดแล้วนะคะ เหลือนิดนึงสุดท้ายเนาะ ก็จะทำให้หมดเลย นี่ก็หมดแล้วนะคะ แต่ว่ามะเขือเทศใหม่ที่นิดซื้อมายังไม่ได้กินนะ อันนี้เป็นมะเขือเทศเก่านะคะ กับพริกหยวกเก่า นี่แมงวันเริ่มมาแล้วนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเก่าของเราเหมือนกันนะคะ เหลือนิดเดียวนิดก็เลยหั่นให้เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวนี้จะเอามาทอดนะคะ แล้วก็มาใส่ในยำ ก็จะได้มีแบบพวกหมูพวกเนื้อสัตว์เนาะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะ เดี๋ยวนี้จะหั่นนะคะแต่ว่าอันดับแรกนี้จะต้องหุงข้าวก่อน นี่เลย1ซองสำหรับ2คนนะคะ นิดก็จะหุง2ถุง ก็สำหรับพวกเราใส่น้ำแล้วเรียบร้อย โอเค let's go โนแมนเอาไปต้มข้างนอกนะคะ ใช้เวลาประมาณสัก10ถึง15นาทีนะข้าวนะคะ ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวนี้จะหั่นผักเป็นขั้นตอนต่อไปโนแมนเตรียมหุงข้าวเรียบร้อย นิดก็เตรียมเครื่องปรุงนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยยกมาทีหลัง แล้วก็มาม่า ส่วนนิดก็เข้ามาหั่นผักต่อ จะได้หมดหมดนะ เพราะว่าเนี่ยของเหลือเอามาจากที่บ้านนะคะ นิดล้างทำความสะอาดเรียบร้อย อาจจะแบบเหี่ยวเหี่ยวบ้างก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ซีเรียสนะคะ ตอนนี้ช่วงเย็นก็มีนักแคมปิ้งมาใหม่ คือเย็นๆน่ะจะมีมาใหม่ ส่วนช่วงเช้าๆเนี่ยเขาก็จะไปกันละ บางคนก็อยู่แค่วันสองวัน บางคนก็อยู่นานหน่อย แต่ส่วนใหญ่ที่นิดเห็นนะคะ ก็2-3วันก็ไปแล้ว เดี๋ยวจะเผ็ดเกินนะเนี่ย ไหวไหม2เม็ดแล้วกันนะ ตั้งกล้องตรงนี้แล้วแบบกล้องสะเทือนอะ <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนมุมใหม่ คือโต๊ะเขาใหญ่เขาโอเคก็จริงนะ แต่เขาจะสั่นนะคะ ก็อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้เนาะสำหรับนักแคมปิ้ง ก็คืออย่าชนน่ะ ถ้าชนก็อย่าชนแรง เพราะว่ามันก็อย่างเงี้ย มันก็จะสั่นนะคะ ขนาดหั่น <laughs> พริกยังสั่น พอแล้วนะใส่4เม็ดก็พอ เดี๋ยวเผ็ดเกิน ส่วนผักที่เหลือเนี่ยนี่ใส่หมดเลยนะ ชอบกินนะคะ อุ้ยลืมมะนาว นึกแล้วคือถ้านั่งแล้วแบบไม่อยากลุกบ่อยอะ เราจะลืมตลอดเลยนะ อุตส่าห์คิดว่าเตรียมพร้อมหมดแล้ว น้ำสลัดนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เสร็จตั้งนานแล้วแหละ ทำแล้วก็เอาวางเอาไว้ <laughs> น้ำผึ้งจะได้ละลาย เพราะว่าน้ำผึ้งเขาเป็นก้อนนั่นเองเนาะ เป็นน้ำผึ้งเก่านะคะ ตอนนี้ก็น่าจะละลายหมดแล้วนะ ไปดูก่อน โอ้ยโอเคเลยอะ <laughs> ละลายหมดแล้วใส่เลยละกันนะ น้ำสลัดก็อย่างที่บอกนะคะทำทีละครึ่งซอง นี่แตงกวาก็เหลือนิดเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำสลัดมะเขือเทศ ก็อุตส่าห์ซื้อมา
Soll ich weiter kochen lassen oder abschalten?
Ja, weiter kochen.
Wie lang?
10 bis 12 Minuten ungefähr. ต้องต้มข้าวประมาณสัก 12 นาทีนะ ถ้านิดจำไม่ผิด แล้วเดี๋ยว 10 นาทีค่อยมาดูก่อนว่าข้าวโอเคไหม เราไม่รีบนะคะ อุตส่าห์เอาเตามาตั้งสองอันนะ แต่ว่าสรุปแล้วก็ใช้อันเดียวเหมือนเดิม <laughs> กะว่าโอเคแบบเผื่อรีบๆเนาะทำสองเตาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หุงข้าวอันนึงทำกับข้าวอันนึง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนี่ทำกับข้าวแบบง่ายๆ เอาง่ายๆไว้ก่อนอะที่เต็นท์อะซอสสำเร็จรูป ซื้อไก่ซื้อผักมาเสริมสลัดแค่นั้นพอ จะได้แบบไม่ต้องหั่นผักหั่นอะไรเยอะนะ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะนิดว่า โอเค เรียบร้อยละ แตงกวาสลัด น้องซาร่าชอบกินนะ ถ้าสลัดแบบนี้นะคะ น้องไม่ชอบแบบผสมผสานนะ ใส่เลยละกัน Hast du Zeit? ใช้สามีก่อนนะ Mann, hast du Zeit?
Ja.
Kannst du mir eine Zitrone geben, bitte, da hinten? Es hängt bei Zwiebeln daneben. Eine nur, bitte.
Eine ganze?
Eine ganze. ใช้ให้สามีเอามะนาวให้ลูกเบลอเบล่าเลยอะครึ่งหนึ่งก็น่าจะพอนะ ลูกละ 99 เซนต์คือของที่นี่ราคาแพงจริงนะคะ อย่างไก่ แต่ไก่ไม่แพงเท่าไหร่นะ สองชิ้น 310 กรัมประมาณนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3 ยูโรกว่าๆก็พอๆกับที่เยอรมันเลยนะ เนื้อไก่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผักหรือว่าเนี่ยผลไม้อะไรเงี้ยจะราคาสูงกว่าที่เยอรมันนะคะ ไม่แน่ใจว่าสูงโดยปกติอยู่แล้วของที่นี่หรือว่าสูงเพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่แคมปิ้งอันนี้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าหลายๆ คนก็เขียนในรีวิวนะคะว่าของแพงนะ แต่ว่าอย่างน้อยๆ เราก็ได้กินของสดนะคะ ถ้าเราเอามาก็แบบนะเต็มอีกแหละ แล้วบางวันก็อาจจะได้ทำบางวันก็อาจจะไม่ได้ทำเดี๋ยวของก็จะเสียเนาะก็เลยคิดว่าเอามาแค่ส่วนหนึ่งแล้วก็มาซื้อเพิ่มดีกว่า เห็นไหม แค่หั่นที่โต๊ะสะเทือน โอเค หั่นมะนาวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่พอค่อยหั่นเพิ่ม แล้วก็อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปคั่วข้างนอกนะ ไปทอดนะคะ อันนี้โอเคละหรือยัง แยกขยะนะ ผงรสดีนะคะได้คือปกติเขาใส่กันหรือเปล่าไม่รู้นะในยำ แต่ว่านิดก็เอามาวางไว้ด้วยนะคะ เผื่อได้ใช้เนาะแล้วก็นี่เลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปวางไว้ข้างนอก กลัวแมงวันนะไม่ใช่อะไรหรอกก็เลยเนี่ยตั้งไว้ก่อน นิดเอาไปล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ เดินเอาไปล้างในห้องครัว ผักก็เหมือนกันนะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาช้ำเยอะเหมือนกันนะ นิดก็ล้างทำความสะอาดนะคะ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะพ่อครัวของเรา ข้าวเสร็จหรือยัง นี่น่าจะประมาณสัก
Schau mal.
7-8 นาทีแล้วนะ อุ้ย ไม่รู้อ่ะ โอ้ยยังเลย ยังแข็งอยู่เลย
Noch nicht?
อืม Noch 5 Minuten mindestens.
Schlaf schön weiter.
<laughs> สัก5 นาทีอะน่าจะได้ อย่างที่บอกนะ ใช้เวลานานมากกว่าจะได้กิน เด็กๆก็นอนสบายอยู่นู่น เต็นท์รกอีกแล้วนะ เก็บตลอดก็รกตลอด สบายสบายนะคะ นี่ทำพังอีกแล้ว ตอนเปิดเตาลืมนะ ลืมง้างตัวนี้ขึ้นมานะคะ เขาก็เลยไหม้เลย ไฟฝั่งนี้ด้วยนะ เวลาทำกับข้าวต้องง้างขึ้น ลืมตลอด โอเค นิดปิดเตาแล้วนะ เมื่อกี้นิดลองจับดูเขานิ่มแล้วนะคะ ทีนี้นิดก็จะทิ้งไว้ในหม้อประมาณสัก2-3 นาทีนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาน้ำออกนะคะ ต่อไปนิดจะลวกมาม่าก่อน น้ำเริ่มเดือด นิดกลับด้านโอเค ด้านนี้นิ่มแล้วนะคะ รอประมาณสัก2-3 นาที เก่งจังเลยพ่อครัว เพราะครัวจำเป็น
Salz.
<laughs> พ่อครัวจำเป็นจะโรยเกลือ โอเคหรือยังเนี่ย ไม่กล้าจับอ่ะเอา bisschen hoch.
Wie hoch?
Ja, so hoch.
Das dauert noch lange.
อุ๊ยโอเคแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเละเกินไปยะกินนก
Sicher. Das ist noch hart.
ปิดเตาก่อน
Mach die schön.
เรียบร้อยโน้ไม่เอาไปกรองให้นะคะ มาม่า ส่วนนิดก็ยกถุงข้าว ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ แค่ยกถุงข้าวให้น้ำเขาหยดนะคะ พอสะเด็ดแล้วก็เนี่ยนิดจะเอาใส่ถาดตรงนี้ไว้ ต่อไปนิดก็จะทอดนี่เลยนะคะ Schinken Die nächste im Pfanne rein. เอาใส่กระทะ Noch nicht an.
Nudelhaus weg.
นี่ ist okay. Noch nicht an, einfach reinmachen. เอาใส่กระทะไปก่อน
Noch weiter runter.
ต่อไปนิดก็ใส่น้ำมันที่นิดซื้อมาด้วยจากที่เยอรมันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าแปลไม่ผิดก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวนะ นี่เดี๋ยวนิดไปยำข้างในนะคะ รอตัวนี้ก่อนพอเสร็จแล้วเนี่ยนิดก็จะเอาใส่ข้างบนนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปยำต่อข้างใน ใช้เวลาไม่ถึง1 นาที สีสันก็ดูน่ากิน นิดหรี่เตานิดนึงนะคะ กลิ่นหอมเวอร์วัง เดี๋ยวเรากลับบ้านกับข้าวจะเหลือนะคะ มีอะไรก็ทำทำให้หมด ไม่พอก็ไปซื้อมาเพิ่ม ใช้ได้แล้วนะ โอเคละสำหรับนิดก็เหมือนเดิมนะคะ ปิดเตาก่อนแล้วค่อยเทออก โนมันไปเข้าห้องน้ำนะ ก็นี่เลยนะคะ มือเดียวเนาะ <laughs> จัดไป อุ้ยน่ากินนะ <laughs> จะบอกว่าอร่อยยังไม่ได้กินเลยนะ <laughs> โอ้ยเป็นไงล่ะ เดี๋ยวไปยำข้างในนะคะต่อไปนะ เดี๋ยวนิดต้องเปลี่ยนกระทะนะคะ เอากระทะตัวนี้ออก แล้วก็เอาหม้อมาตั้ง ต่อไปก็ใส่น้ำมันลงไปก่อน แค่นี้ก็พอนะ เดี๋ยวจะเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวซอสน่ะเขาก็น่าจะมีน้ำมันอยู่แล้วนะ นิดใส่ไก่ลงไปแล้ว นี่ก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว เหมือนเดิมนะคะซีอิ๊วขาวน้ำปลาโอเค เดี๋ยวค่อยชิมนะ ใส่ลงไปก่อนนะคะพริกไทยนิดนึงแล้วกัน นี่ก็คนให้สุก ให้โนแมนคุมเตา คนไม่หยุดเลยนะ ถ้าไม่บอกให้หยุดก็ไม่หยุด
Hm?
Nicht umrühren so oft. Man darf halt nicht so oft machen, sonst es stinkt.
Wer ist hier der Chef? Ja?
โอเคดู
Wer ist hier der Chef?
โอเคโนแมนเป็นเชฟ
Also,
โนแมนคือเจ้านาย ห้ามพูดเยอะเดี๋ยวเขาไม่ทำ ตัวนี้จะเป็นผงซุปนะคะ จะมีแค่รสหวานนะ ไม่มีรสเค็มนะคะ ก็ใส่ลงไปด้วย ต่อไปก็ตามด้วยผัก ใส่ลงไปเลย มะเขือเทศก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ จะได้อร่อยอร่อย มีอะไรก็ใส่ให้หมดอะ <laughs> โอเค รอแป๊บหนึ่งให้เหลือง ทีนี้นิดก็จะยำมาม่า ใส่น้ำปลาลงไปมะนาว โอเค กีบนึงก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไป อันนี้เป็นเครื่องปรุงมาม่านะคะ เขามีมาด้วย แต่ว่านิดคงไม่ได้ใส่นะ คงไม่ใช้นะคะ ไหนลองดูสิแค่นี้ก็หน้าตาน่ากินแล้วนะ โนแมนเขาไม่เคยกินนะคะ ตัวนี้นิดไม่เคยทำให้กินที่บ้านนะ ปกตินิดเองก็ไม่เคยทำกินนะคะ <laughs> เพิ่งมาอยากกินที่เต็นท์นี่แหละ แปลกไหม เดี๋ยวชิมก่อน น้ำลายสอเลยนะกลิ่นมะนาว
Jetzt mach ich rein. Kommst du, oder?
ซีอิ๊วขาวน้ำปลา โอเคแล้วนะ ทีนี้น่าจะใช้ได้นะคะ เติมมะนาวนิดนึงดีกว่า แซ่บๆไปเลย โอเค ทีนี้ใช้ได้แล้วนะคะ คือนิดต้องการความแบบแซ่บๆเลยนะ นี่เผ็ดใช้ได้แล้วนะคะ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยเช็ดนะ ใช้ได้เลย โอเคแล้วนะคะ เปรี้ยวเค็ม มีสองรส เรียบร้อย โนแมนใส่ซอสลงไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างขวด คน ยังไม่เดือดนะ ขอชิมก่อน อร่อยแล้วว่ะ ปรุงอย่างที่เห็นเลยนะคะเนี่ย ทีนี้รอให้เดือดก็เสร็จแล้วนะ อร่อยโนแมนชิมชิมชิม อร่อยเนาะ กินกับข้าว
อร่อย
เหมือนแกงเคอรี่ของอะไรนะ อินเดียนะคะ ประมาณนั้นนะ จะไม่เหมือนของไทยนะคะ เหมือนของอินเดียมากกว่า อร่อย ซอสของเราก็เสร็จเรียบร้อย เตรียมตั้งโต๊ะ โนแมนปิดเต็นท์นะคะ เพราะว่าข้างนอกอากาศหนาว เราจะได้กินกันแบบอบอุ่น ทำตั้งแต่แดดยังไม่หายอ่ะ จนตอนนี้แดดหุบไปแล้วนะคะ น้องฟิโอน่ากินยำด้วย อุ้ยน่ากินมาก Sieht voll lecker aus. ให้สามีบริการมาค่ะมากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะทำตั้งแต่ บ่ายสามมั้งบ่ายสามหรือ4 โมงพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ลืมบอกว่าอยากกินยำนะคะ วันนี้ว่าจะมาลองใต้กระทะสรุปก็ไม่ได้ใช้นะพริกป่นก็คิดว่าคงไม่ได้ใช้เพราะอันนี้เผ็ดมาก อร่อยไหมเพียวหน้าสลัด
Ja.
อืม อืม โอ้ยเปรี้ยว ใส่มะนาว <laughs> เพิ่มไปอีกนิดนึงเมื่อกี้ คนกันนะ
Ach, die Salat.
เอาใหม่เอา ใหม่
Kann ich dann die Suppe?
อืม
Ich muss eigentlich mit denen. Vielleicht kann ich die.
Sarah.
อืม
Nein.
อร่อย
Papa.
แซ่บมาก ข้าวที่เหลือ
Papa, darf ich damit mit dem?
Mach was du willst. Aber schmeckt nicht.
Wann?
ข้าวกับสลัดน้องซาร่า แมงวัน มาละ
Soll ich sie fangen?
<laughs> หนูให้ฉันจับไหม จะจับยังไงอะ
Papa, fangen Sie, das kann unser Nachtisch sein.
Nein, bitte nicht. Ihr könnt
ของหวาน
mich ignorieren.
Zu viele.
Was?
Hat auch davon, wenn man die Tür offen lässt.
ไม่มียุงนะ แต่มีแมลงวัน Probier mal meinen Salat.
Ich will ein bisschen an die Fleisch.
โนแมนไม่เคยกินนะ Du kennst es nicht. ตอนนี้บอกว่านิดต้มมาม่าจะทำสลัดโนแมนก็ว่าเฮ้ยสลัดอะไร ไม่ เคยกิน
Komm, hier, komm, ich kenne das schon.
คนโว้นี่คนเมีย
Komm. Das ist Deutschland.
บอกรู้จัก
Papa weiß, dass sowas irgendwann mal kommen würde, deswegen weiß er, wie das schmeckt.
Kann auch niemand das da abmachen?
Er hat das nämlich auf YouTube gesehen, überall.
Kann auch nicht, ich will nur Fleisch probieren.
อืม กินจังรุดโดดอื้อหือคือเผ็ดอ่ะโอ้ยเช้าไปละ
Ja, finde ich auch.
Aber lecker.
อร่อยเจอนะบอก
Scharf, aber lecker.
Mhm.
Bisschen Lehmzeug weg. Das Fleisch nehmen. Einfach das nehmen.
Darf ich? Darf ich Reis? Darf ich Reis?
ฮะ
Darf ich Reis?
Ach so, natürlich. Nimm. Komm her. น้องเฟียวน่าขอเพิ่มข้าว พอดีนะคะสองถุงเขาเขียนไว้เลยแบบว่าสำหรับสองคน
Reis.
Schon wieder trinken.
ซาร่าเอาแต่ซอสนะ กินไก่นิดเดียวเอง
Alter. Tag.
เผ็ด ใส่ลูกโดด4 เม็ด
Also lass dann die Suppe für mich da, ne? Mensch, das macht man doch nicht so. Man macht so.
Nein, das nicht machen.
Ich glaube, das reicht schon, Kinder.
กินอีกยังมีเยอะเนี่ย ขวดนึง คือมันเยอะนะคะ มันแน่นนะ เห็นขวดเล็กๆ แต่มันแน่นอะ ยังเหลือเยอะเลยอะ คราวที่แล้วทำก็เหลือนะ ขวดหนึ่ง
Ich brauche noch Kakao.
มันอยากได้ข้าวมานี่ Sarah, willst du noch Reis? Dann gib Mama alles Papa นะ เอาให้ป๊าป๊าให้หมดเลย
Ich habe genug Reis auf meinem Teller.
Ja, super. กินเยอะๆลูก นี่พอดีพอดีอุ้ยเสียดาย เสียดายข้าว กินให้หมด
Ich esse gerade mit Schmerzen im Mund.
นิดข้าวยังเหลือนะคะ
Ich auch.
เดี๋ยวกินยำแทน เพราะยำยังเยอะอยู่
Siehst du die Flamme?
แซ่บมากนะยำ
Siehst du die Flamme?
Schon mal weiter.
แต่ว่าพริกเนี่ยเดี๋ยวต้องเคี่ยวออก นะคะ
Iss mal das.
Will noch jemand Soße und mach ich leer? Will noch Soße noch?
Nein, aber Fleisch.
Wieso denn Fleisch, wenn es heiß
เฟียน่าจะเอาแต่ไก่ เผ็ด Nimm diese Wurst ลูก Probieren diese Wurst.
Nee, du noch was?
Kenne ich schon, habe ich schon die ganze Zeit damit mit.
Danke, schon.
Ich habe jedes Mal, wenn ich
นิดพอแล้ว เพราะเดี๋ยวกินยำ
Jedes Mal, wenn ich Nudeln gegessen habe, habe ich mit Fleisch gegessen.
คือมันเข้ากันมากเลยอะยำอะกับ Schinken นะคะตัวนี้
Und wieso hast du mal mit Fleisch gegessen?
Was war das? Ich vermisse Thailand immer noch.
อีกนานกว่าจะได้ไปเมืองไทย
Ja, das war Deli-Fleisch, oder? Ich glaube, das war Deli-Fleisch. Das ist Deli-Fleisch.
หัวแค่สลัดลูก
Ich will die Soße.
Dein Liebling.
Ich will die Soße. Soße, Soße, Soße.
Und ist?
Ich will die Soße. Aber die ist noch nicht leer.
อืม
Ich will nur diese Soße. Mm. Mm, mm, mm.
So lecker.
Die Soße.
อื้อหือโอเคนะคะ พวกเราก็จะขอตัวกินข้าวกันต่อนะ ถ้าไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ